สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นจอแดนนะครับ สีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ Material Gold นะครับ ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ อ่าก็ตัวนี้ จะเป็น วัสดุหนังเหมือนเดิมนะครับ หัวจะเป็นสีดำนะครับ วัสดุตรงกลางข้างๆจะเป็นสีขาวนะครับ เป็นหนังเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นขาวแบบขาวโบ๊ะเลยนะ ไม่ off-white นะครับ ขาวนวลเลยนะครับ ตัดด้วยสีทองนะครับ โลโก้ จอแดนนะครับ ตัวนี้เป็นปักนะครับ ด้วยด้ายสีทองนะครับ ตัวจริงสวยมากนะครับ ตัวนี้ทองเลยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ โลโก้จอแดนข้างหลังก็ปักด้วยด้ายสีทองนะครับ อ่าวัสดุขาวทั้งหมดเลยนะครับ ขาวโบ๊ะเลยนะครับ ตัวจริงสวยเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ส่งของทุกวันนะครับ ตัวนี้สั่ง ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ก็เบิกบริษัทนะครับ ที่ร้านมีหลายแบบนะครับ ดูแบบได้ที่ไลน์นะครับ แอท เค แอล เอ็น นะครับ โปรโมชั่นที่ Shopee นะครับ อ่าก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ